สวัสดีครับนำทุกท่านมาที่สนามจอมเทียนบีชอารีนาเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ ติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลชายหาดเอเชียนคัพหรือว่า เอ เอฟ ซี Beach Soccer Asian Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า เป็นเกมในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับซาอุดิอาระเบีย ในวันนี้มีคุณมันกล้าขวัญแก้วและผมนิติพันธ์สมบุตรเป็นทีมผู้บรรยายครับ เกมกำลังจะเริ่มครับทีมไทยบุกจากขวาไปซ้ายครับ
แล้วก็ชนะอิรักสามสอง
ในชุดสีน้ำเงินทีมไทยเริ่มเล่นก่อนแล้วก็ยิงทักทายเลยครับโดยคมกริตหน้าน่านครับ คาลิดทำชิง คาลิดถึงเส้นหลังแล้วหักกลับไปลูกนี้โอ้โหแปะโล่งๆเลยครับ ซาอุดีอาระเบียขึ้นนำแล้วครับจากการยิงของมาเจสครับหมายเลขเก้า
ถึงเส้นหลังตบกลับมาตบกลับมายังตบเรียดอีกนะครับนี่ครับโอ้โหนาทีสไลด์ไปไม่ถึงบอลเปิดมานี่แม่ทั้งสุริยาทั้งโยชิดะเข้าไม่โดนบอลทั้งนั้นเลยนะครับทั้งสองคนอีกก็เรียกว่าแหมลูกนี้คาลิดนั้นหลบได้ถึงสามแล้วนี่ครับโอ้โห หนึ่งจ่ายเลยครับ
ไปเข้าทางของซาอุดีอาระเบียขึ้นกันมาสามคนมาเจสเข้าซ้ายไหลต่อมาลูกนี้ได้ยิงไหม
แรกกองหน้ากับลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ยิงขึ้นยิงลูกนี้ มาเจสครับ
เลยนะครับแม่ซาอุก็ทำกันบ้านมาดีไม่ให้ได้ตีลังกาแล้วลูกนี้โอ้โห
ที่ ยี่สิบวินาทีในพีเรียดแรกนะครับ ยิงสวนลูกนี้เรียบร้อยครับนาทีจีปนครับโอ้โห จังหวะที่โดนบุกอยู่ครับตีเสมอกับทีมไทยครับและเป็นประตูที่สามของเจ้าตัวด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้
สุดยอดจริงๆครับนี่ลูกนี้ผู้รักษาประตูยิงครับดีดเปรี้ยงเดียวตรงกรอบผู้รักษาประตูนี่โอ้โหเจ็บปวดหัวใจเลยนะครับทางอารัสมีของซาอุดิอาระเบีย นี่ครับแม่กะไปยิงเล่นทางจะส่งให้ เจอนาทียิงสวนกลับมาเสียบตาข่ายนี่ครับเจ็บใจได้แค่ตีมือครับโอ้โหสวยจริงๆตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับทีมชาติไทยครับโอ้โหก่อนจะจบพีเรียดแรกเอาละครับเรายังกลับมาอยู่ในเกมครับแม่ยอดเยี่ยมจริงๆ
นี้ได้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะฮะใหม่เอาไม่ฟาวเอาขึ้นมาสองคนครับรัฐพงศ์ยกมาแม่บอลแรงไม่ได้ครับใช่เจ็คโซเทนหมดเวลาของพีเรียดได้แล้วครับก็พักกัน สามนาทีครับเดี๋ยวมาชมเกมในพีเรียดที่สองกันต่อครับยังติดนาที ทางบอลดีครับนาทีจีปนเอ้าจังหวะนี้อื้อหือเกือบเสียประตูครับโอ้จังหวะที่กักกักกันของทีมไทยครับ
ไม่ต้องพันเข่าแล้ววันนี้ครับจับปุ้ยธนนนท์ประราชานะครับดู สถานการณ์อาการบาดเจ็บน่าจะดีขึ้นหน่อย
ปัดไม่ได้สุริยาโอ้โหลูกยิงไกลของ
อู้
ทางซาอุดิอาระเบียที่บอกเพื่อนต้องให้เข้าไปบีบนะครับ
ลูกนี้เพราะว่าบอลมันเบี่ยงครับไม่ใช่ตรง เรียกว่าตรงกลางทีเดียวไป
ไปเข้าทางนาทีจีปนโดนแย่งจากเท้าไปแล้วได้ยิงลูกนี้กดไม่ลงครับ เอาสั้นไปแล้วครับ แล้วรัฐพงศ์ยิงลูกนี้ปัดไม่ได้ชนเสาครับโอ้โหนิดเดียวครับทีมไทยเกือบแซงขึ้นนำ
โอ้โห มาดูจังหวะที่เกือบได้ครับนี่พุ่งปัดแม่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับฮัสซันมือสองของซาอุ นี่ซาอุพลาดให้แล้วนะครับสัตว์มับก็เต็มเท้าเลยว่าแม่
สั้นดวลกับนาทีจีปนซัดลูกนี้ไม่แรงเท่าไหร่ครับ สุริยาลองยิงไกลลงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับยิงอีกแล้วครับ
ซ้อมท่ามาอีกแล้วครับโอ้โหก่อนนี้มีท่าเต้นจุกกลูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ ยิงสองนัดติดต่อกันเลยครับนี่เล่นงานฮัตซันนี่ยิง โอ้โหมือสองของ ทางซาอุครับ แม่อุตส่าห์เปลี่ยนลงมาใหม่แต่ว่าลูกนี้บอลมันไซส์ติดอินไซด์นิดนึงครับนี่
แล้วก็บอลบอลมันฮุกเลยนะครับ โอ้เป็นลูกที่เจ้าตัวเก่งอยู่แล้วก็ลูกแบบนี้พยายามมาหลายครั้งครับ ทางซ้าย นาทีตีบ้างครับลูกนี้มา
ทีมไทยก็พลิกกลับมาขึ้นนำครับสองประตูต่อหนึ่งมาลุมสามเลย
คาริสครับคาริสนั่นแหละครับหาจังหวะยิงมา วลิตมองด้านในกระดกลูกนี้มงตั้งได้แล้วมงอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับ โอ้ทีมไทยลูกนี้ประกบพลาดนะครับมาเจสครับตีเสมอกับซาอุดิอาระเบีย
ยาบริเดตเข้าไปครับนี่พยายามจะวิ่งออกมาตัดแล้วก็ปรากฏว่าเขาถึงบอลก่อนครับก็มงตั้งเร็วนะครับเสยกลับหลังไป อ่าก็โดนซาอุตีเสมอแล้ว สองสอง ครับมา นี่เป็นคู่ขี้สูสีบอล ทำไมหนีห่างไปสองประตูจริงนี่ก็ก็ ก็ไล่ได้นะครับเคาะง่ายๆครับแหม
มาที่ยิงอีกแล้วครับต้องชกออกมาเลย บอลแรงฐานดอนฐานดอนทุบออกมายังเข้าทางอดิเทพ อดิเทพลุกโดนรุมสามไม่ไหวเอาโหแล้วไปเสียฟาวครับที่จะขึ้นนำอีกครั้งนะครับซาอุดิอาระเบีย มาเจสครับวิ่งมาซัดด้วยซ้ายลูกนี้ชกมาได้แล้วมาเจสยังได้ทีนึงยิงออกไปเลยครับ <laughs> แล้วบอลมาเข้าทางของนาทีบล็อกไว้ก่อนแล้วยังช่วยกันได้ดีครับทีมไทยเอ้าอย่าเสียดายบอลครับอย่าเสียดายบอลสุริยาเอ้าขึ้นมาเองครับไม่สนแล้วไปแล้ว โอ้ไปไกลๆก่อนครับ
นี่ครับแหมทีมไทยอาจจะต้องแก้เรื่อง บังบอลให้ผู้รักษาประตูแล้วนี้ล้มฟาวอยู่แต่ว่าซาอุเล่น ยังไงครับเป็นประตูไหมแม่นี่ครับไทยเสียสมาธินะครับ คือเขาก็ไม่เกี่ยวหรอกครับใครเจ็บใครฟาวลูกออกเขาเล่นต่อเลยนะครับ โอ้ลูกนี้เสียท่าเลยครับ ก็ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วครับห้ามพลาดครับ เนี่ยพยายามไปโบยผู้ตัดสินก็คือมันไม่ใช่ อยู่มันไม่ได้อยู่ในกฎกติกานะครับไปเลย แต่สกอร์เนี่ยก็เป็นซาอุขึ้นนำแล้วนะครับ สามสอง ผู้รักษาประตูนี่ยังไปดูอาการบาดเจ็บของนาทีอยู่นะครับโอ้มาพลาดลูกจังหวะแบบนี้น่าเสียดายเลยนะครับของเรา เล่นกันซะเหนื่อยเลย
บอลมาเข้าทางนาทีงัดเข้ามารัฐพงษ์ขึ้นฟาดลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห
ก็ต้องรวบรวมสมาธิให้ดีนะครับก็เวลายังพอมีและลูกนี้ผ่านเองอ้าวได้ครับแม่นี่จะโทษใครก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าของเราเข้าบอลแบบแฟร์ๆครับเขาจิ้มไปไปพลาดเองครับฮัสซัน
เอ้า โอ้ โอ้ต้องชมครับ
จิ้มเข้าไป
ต้องชมรัฐพงษ์นาดีเลยครับเขาจ้องอยู่แล้วนะครับจังหวะที่
ครับใจ
ครับ
โอ้เจอณัฐพงษ์บ้างครับนี่มาคืนหลังซีซัวจิ้มนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับณัฐพงษ์นาดีแหมแก้คืนมาได้ลูกนี้นี่ไปเขี่ยเล่นกันเองแล้วก็พลาดเองครับสุดเลยครับ
มูบารักเลยครับที่ ส่งบอล แต่ว่าฮัสซันไปจับบอลลั่นนี่แหละครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ คาลิดขาลิดยิงไกลดีนะครับต้องระวังปิยานี่ขอเสียงเชียร์จากแฟนๆครับไปช่วยกดดันหน่อย อันทามามี่ครับโอ้โหถอยไกลเลยวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โห ไม่เหลือครับซาอุดิอาระเบียนำอีกครั้งเป็นสี่ต่อสาม
นี่ครับแหมมันไปเสียฟาวล์ระยะมันตรงกลางสนามเลยนะครับ เอาฮามานี่นะครับ อืม ก็พยายามจะเดินออกมาบีบมุมแล้วนะครับสุริยาบริเดช เขากดได้เรียดดีครับลูกนี้แรงด้วยเรียดด้วย
โอ้โหขึ้นนำให้กับซาอุดิอาระเบียยิงลูกนี้รับกระชอกครับมาเจตจะยิงลูกนี้ ก็มาเข้ามือของสุริยาครับแล้วที่คือหลังไม่ได้ครับ บอลออกมาสวยมาซายิงลูกนี้ปัดไม่ได้ฮัสซันโอ้โห สุริยา บอลยกลูกนี้ต้องปัดครับฮัสซันโอ้โหบอลกำลังจะข้ามศีรษะ สุริยายิงบอลสูงครับ
นาทีสุดท้ายก็ไม่ทันแล้วละครับ
แล้วครับ
หมดเวลานะครับก็เป็นนั้นว่าซาอุดิอาระเบียครับก็เฉือนเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สี่ประตูต่อสามครับโอ้โหก็ มายิงแซง เอาชนะทีมชาติไทยไปบุดหวิดเลยครับ